เช็ดนะคะก็จะได้กลับบ้านแล้วเออเก็บขวดเก็บถูแล้วค่ะั่งจาน,จน อย่าลืมนะคะการเข้าวัดนีการเก็บขวดเก็บถูล้างป้วยล้างจานก่อนกลับเป็นการใช้นีสสงเพราะวก็เอาพวกอาหารที่ท่านที่นนไปด้วย เ,เ,เราเจอนึ่นแล้วล่ะที่ว่าวันถัมหะวันเลี้ยงที่สีบานที่ว่าตายแล้วเป็นเปิดนะที่คุ้นขโมยอาหารพระนะนี่แหละหันห้องไปหันห้องไปแล้ลักษณะว่ามาแล้วอาหารที่ที่นลักษณะคนนี้เป็นพระจงสมมุาาิว่า,าห้องเฮ็ดแล้วอันสี่ห้องตะกิด ำละเน,นี่งออนนสงเพราะว่าเขาอาหารที่ว่ามัเบิร์นเอาไปกินอย่าลืมด้วค่ะเด้อถ้าไปไหววัดท่านไปยน่าซื้อสักหน้าคือท่าไปวัดท่าสะต้องวัดใจวัดขรามอดทอนวัดขรามเบลิงแก่โตว,วัดขรามเอาใจขใหเมใส่ใจ่จเล่าร้องเบิร์นวาการนวัดทุกมมือ เขา้ทำความสะอาดล้างปกลดล้างจานเขากัเขาแต่ล้องเห็ดเบิ้งึ้นกันเขากต่ล้องเห็ดท้อเขาเบิ้งกวนเขาสิดหมูว่ะมาวัดนี่คือมาวัดใหญ่มาวัดคว่มแกงมาวัดคว่มอด เอาไปคลิปนึงแล้วล่ะที่ว่าวันช้ำหะที่ว่าเลี้ยงเข่าเลี้ยงเข่าของเปรตที่ว่าสมัยพระเจ้าพิมพ์สาย อันที yeah, ่ได้อีกแบบนี้เมนเขาชนเ็อนานทุกคนได้แ่ดูบานใบกขาวัดดก็จะนับทุกเ็ซี่กันเบิดจะ่วัีย้ายปู่ยูนี่วั เนตูมาเป็นประจำนี่เป็น <wh ว huh? ัดสายทั้งมายุ์ค่ะสวยพวกอากาเทอย่าจะไม่ลายแต่เพราว่าเป็นขันเขาในบาทยินทบาทแม่ก็มีขันเขาในบาทโอ้โหต้องการพี่กอ ผเขาหนีลาคนคือเขาไปแต่ใจบกตำมบบพูนคนลองก็มันตาตำาบบพุนีงเราลองแต่บ่วงแล้บอกว่าไม่ใช้เข่าลงข้อแม่ใชแม่ว่าสถิตตามาทุกวันก็ตําบบพูนโมคอคนบอกว่าไม่ให้เข่าลงข้อ ศาสนาพูดเท่ากันเขาวัดฟังรรำทุกมือเป็นการดีการใส่บาตเป็นการดีแต่ว่าให้ดีที่สุดคือมาวัดมาสวดมนต์มาฟังเทศแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่างถ้วยล่างจานจน้องค่อยกลับบ้านกิเข้ากินน้ำเฮ็ดเฮ็ให้ครบสูตรเลยสวัสดีค่ะมือเหน็บปวดแค่นี้ค่ะ